<laughs> อันนี้อ่ะให้ทายว่ามันคืออะไร ความลับนางฟ้านะคะ ความลับนางฟ้าสำหรับน้ำแข็งก้อนกลม คุณไม่ต้องไปคัดให้มัน คุณไม่ต้องไปค่อย ๆ แบบ ฉันเคยเห็นคลิปอะที่เขาใช้มีดอะค่อยๆแซะน้ำแข็งให้มันกลมอะเธอ เธอเราไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวนี้มันมีนวัตกรรมที่เรียกว่า ice ball หมู เธอแค่ใช้อันนี้ชีวิตง่ายขึ้นเลย นี่ ข้างในมันจะเป็นแบบนี้นะ อันนี้มันคือยางนะเธอ แล้วก็อันนี้มันจะแบบเป็นพลาสติกแข็งๆอะทำไมเขาถึงไม่ทำแบบนี้ เพราะว่าถ้าเกิดเขาทำอันนี้มาสองอันใช่ไหม เวลาที่เธอแกะน้ำแข็งออกอะมันจะแกะยากเธอ นี่ วิธีใช้นะ เธอเอามา เมื่อเธอได้สินค้าตัวนี้มา เธอจะต้องไปล้างในซันไลต์แล้วก็แช่น้ำอุ่นไว้ก่อน เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีกลิ่นยางหญิง เนี่ย มันจะเป็นกลิ่นยางนะ เธอต้องเอาไปล้างน้ำก่อน แช่ในน้ำอุ่นก่อนแล้วค่อยเอามาใช้ แล้ววิธีใช้ใช้ยังไง โอเคมาดูกัน นี่นะ เธอแกะอันนี้ออกมาใช่ไหม ล้างเสร็จนะ เธอก็เอามาประกอบกันอย่างนี้แล้วเธอเห็นรูตรงนี้ไหม เธอใส่น้ำเข้าไปนะ แต่เธอไม่ต้องใส่ให้มันเต็มมาก เพราะเวลาที่ตอนน้ำแข็งมันแข็งอะ่ะ มันจะพุ่งออกมา เธอใส่ให้เหลือไว้นิดนึงอะ่ะ ไม่ต้องเต็มมากอะ่ะเธอ เอ๊ะมันน่าจะมีขีดบอกนะ แต่ฉันหาไม่เจออะ่ะ ฉันหาขีดที่มันบอกไม่เจอ เออ นี่นี่นี่เธอ เจอแล้ว เห็นไหม มันจะมีขีดบอกขีดเล็กๆ เนี่ย ตรงนี้ <laughs> มันมีขีดบอก เธอใส่น้ำแค่ตรงถึงขีดนี้นะ พอเวลามันแข็งมา มันก็จะเป็นก้อนกลมสวยงาม แล้วก็นี้จุกปิดปึ๊ก แล้วเธอเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ ตื่นเช้ามาเธอก็จะได้ ice ball ใช้ แล้ว ice ball อ่ะมันดีตรงที่ว่ามันไม่ละลายเร็วอ่ะ แล้วเวลาที่เธอไปใส่มัทฉะหรือว่าใส่กาแฟอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะคงรสชาติกาแฟหรือชงหรือมัทฉะของเธอได้ดีนั่นเองนะ ข้อดีของ ice ball โม ถ้าอยากได้ก็กดตะกร้าได้เลยนะ เดี๋ยวแปะไว้ให้เหมือนเดิม